ลูกแป๊บไหน การทะเลเลยไม่
อะไรสบายโอ้
การคนนั่งหลังไม่ต้องส่งเมลให้ผมได้ไหม
จับเขาเนี่ยละ
รู้ป่ะ
มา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 
ตัวอะไรอ่ะ มาดูตัวหน่อยสิ
แจ้งเลขทะเบียนแจ้งทะเบียนได้เลยใช่ไหมพี่อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่คุ้มครองไปแล้วใช่ไหม
มันเห็นเรือแล้ว อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เดินไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้น
จะฝากเรื่องเล่าท่องเที่ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เก็บแล้วใหญ่
สู้มันสู้มัน
มันเห็นเรือแล้วมันสู้รอบสอง
ต้อง พี่อันนี้ไม่เก็บ
ใจเย็นเลยพี่ติดอยู่แล้วยังไงก็อยู่
กินคันเดิมด้วย
อ๋อต่อเลยต่อเลยปากไม่ร้ายแล้ว พร้อม อ่าได้ครับเล่นได้เล่นได้จริง เห็นเรือไอ้ป้าก๊อฟสอง รอบแรกยังไม่เห็นเรือ
สู้ใหญ่เลย
สู้ใหญ่เลย
บอกแล้วอยู่แถวนี้แหละมันวิ่งไล่งับพวกปลาอยู่
ไกลไกล หาไม้ซัดกระบาลมันหน่อยดิแม่งไม่มีเลย
ยานอนหลับอย่างดี
เลย
ได้เล่นครับได้เล่น
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้เล่นได้เล่น
น้ำ
ได้เล่น
ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเล่นไปปล่อยให้มันเล่นไม่ให้มันเหนื่อยอ่ะ
ตรงนี้ตัวไม่เล็กบอกให้
แม่งวิ่งไกลเว้ย
วิ่งไกลครับ รอบแรกที่มันมาง่ายมันไม่เห็นเรือมันไม่รู้ว่ามันโดนเบ็ด
เห็นหน้าคนหล่อแล้วหนีเลย
ต้องปั่นมาเรื่อยๆ อย่าให้สายหย่อน
เมื่อกี้มาถึงขวดแล้ว รอบนี้ออกไปไกลแล้ว
ใจเย็นๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แบบมาถึงแล้วแบบหมดแรง
ตัดไปสองทีครับเมื่อกี้หลุดไปตัวนึง
แถวนี้นะพี่
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท้ายเรือดีสุดละ
เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าท้องปึ๊บ
ถ้ามันยังไม่ยอมปล่อยไปก่อนก็ได้ แหมแล้วคันแม่ง action
อืม
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงท้องเรือนะ
เอออย่าอย่าให้เข้าใต้ท้องเรือ
โดนพร้อมกัน
เดี๋ยวทางเรือไก่คันนั้นเก็บไปเลยเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งนี้
ตักก็เอา
ลง ข้างๆเลยเดี๋ยว
ตื้อเลยอะ
สาม
โคตรตึงอะ
มีก๊อกสาม
อืม ปล่อยมันปล่อยมันถ้ามันจะออกก็ให้มันไป
สามห้าโลตัวนี้
ใช่
โม้นะ มาจริงไม่ถึง
อันขึ้นมาเถอะจะกี่โลก็
ให้มันขึ้นก่อน
อ๋
มาแล้ว
อวิ่ง
ขึ้นมา
โอ้พระเจ้า
วิ่ง
มานี่มานี่มานี่
จอร์จ มันยอดมาก
เร็ว
เออให้ระวังท้องเรือ
ไม่เข้าหรอก ปล่อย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 วิ่งวนไป ปล่อยวนไป
อย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แย่สาย
เดี๋ยวเสียจังหวะขาด
สายสายสายเส้นเล็ก
ๆมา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 
เดี๋ยวผมค่อยๆดึงมันขึ้นมา จะหมด
จะหมดแรงแล้ว ห้านาทีแล้ว
คุณสอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนึงขออีกคนนึง
คุณสอนไอ้ประกันรถอะพี่ถ้ามีเกิดเหตุอะให้แจ้งเลขทะเบียนเลยแจ้งเลขทะเบียนได้เลยเพราะรถเขาคุ้มครองแล้ว
เดี๋ยวนะ
มาแล้ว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 มายอมไปแล้วลูก
รอ อ่าคุ้มครองแล้วพี่ แจ้งเลขทะเบียนเลย
เดี๋ยวเพิ่งนะพี่
ฮะ
ผม ในจังหวะ
ใช่ครับพี่ใช่แล้วใช่แล้ว
มาแล้ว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 
ที่ คุ้มครอง
โอเค
เสร็จแล้วก็ เลข เลขเลขเบอร์รถ
เรียบร้อยครับ
รถได้
งาม
ยกหน่อยพี่ จับประกันน่ะ
ครับ
ในกรณีเกิดเหตุ
อ่าจับหางจับหาง
ได้หนึ่งหอบครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับพี่ถ้าหลุดตอนนี้นี่ หมดแรงอยู่
เดี๋ยวจะกัดไข่เอา
ได้แล้ว